มื้อนี้พบพ้อกันเวลาบ่าย อืม ความจริงน่ะ เขาว่าเขาสิตำแตงเลยพี่น้อง เพราะว่า ข้อยก็ค้านเนาะ กินจั่งซี้ก็บ่เป็นหยัง แตงร้านค่ะ ให้มันจั่งสิตำเนาะ อืม ทักทายพูดคุยให้กำลังใจกันคือเก่า ยืนยันตัวตน อืม เงียบเงียบ มิดมิด อืม คือเป็นจั่งซี้เนาะ คือเป็น คุณคุณ อืม สวัสดีค่ะ มื้อนี้ วันอังคาร ที่ สิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเอ้ย โชคหมานทานออนบ่มื้อวาน ก็คงคือก็บ่ได้เล่นหรอกเนาะ อากาศร้อนร้อน บ่กล้าไปไส แต่มื้อวานตอนเช้าข้อยไปอยู่ดอก ไปหาขัวหอย ช่วงนี้เนาะ ลุงสิเห็นแล้วว่าสิเฮ็ดหยัง ลุงสิไปหา หาการตานนะ คิดว่า คิดว่าสิไปหาการตานแล้วก็ มาหาคุณหลีดนะคะ บ่รู้ว่าคุณหลีดสิมีบ่แต่ว่า ก็คือ พี่น้องเฮาเริ่มไถนาแล้วนะคะ พี่น้องเฮาเริ่มเอ่อเริ่มไถนาแล้วบัดนี้ก็จักกุหลีสิเหลือบ่เหลือนี่ล่ะเนาะแต่การต้านก็งามงามการต้านงามแฮงก็ก็ก็ว่าเจ้าของสิแบบ ไป หาการต้านมาไว้อยู่ดอกนะคะ อ่าตอนนี้ก็เว้าไปนำกินไปนำเด้พี่น้องเนาะเออโอ้ยอยากสิตำตำแตงยั่วๆเด้เมื่อวานนี้ก็ตำถั่วคิดอยากตอนนั่งตอนใดก็เฮ็ดตอนนั้นเนาะพี่น้องคิดอยากตอนใดก็เฮ็ดตอนนั้น อันนี้ก็คือ ไข่ห้างหังนะคะ อืม ไข่ห่างห้าวไข่ห่างหั่งภาษาไทยเขาจะเอ่นว่าไข่ข้าวใช่ปะอืม ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าไข่ข้าว บางบางที่เพิ่นก็เอิ้นว่าไข่ด้าน บางเขาเอิ้นว่า ไข่หางหังนะคะ ก็คือ ไข่หางหั่งก็คือ ไข่ที่เพิ่นบ่บ่สามารถฟักได้นั่นล่ะจ้ะอืม อืมบ่ใส่บ่ใส่น้ำปลาเนาะใส่ใส่น้ำปลาด้วยว่าใส่ใส่ซีอิ๊วโอเคแล้วนะคะ อืม ขอบคุณเด้อพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจบ้านหลังหน่อยๆเนาะช่วงนี้ มิด มิดแห้ง อากาศร้อนๆเนื้อที่สองมันโปมขนาดไหนอืม โอ้ยฮ้อนดีพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดแน่น้ออากาศทางเจ้าเป็นจั่งใดแน่นะจ๊ะ อ่า สวัสดีพี่ๆน้องๆที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่เมืองนอกเนาะอืม สวัสดีรอบบ้านนั่นล่ะจ้าเนาะอืม กินก่อน กินไปนำคุยไปนำอุ้ยจั่งใดจั่งฮ้อนแท้เนาะพี่น้องเอ้ยอบอ้าวแรงเด้อบ้านเราพี่น้องจ้า ฉันอยากสิร้องเพลงให้ฟัง ร้องก็ร้องเพลงมันจบ มาสิบอกสิฟังละ เมื่อวานอำเภอสนมเนาะ เขาสิจัดงานทุกปีไหม งานดอกจาน เขาจะจัดขึ้นทุกปี ตอนแรกลุงทิพย์ก็ว่า ลุงทิพย์ก็ว่าลุงทิพย์สิไปเบิ่งอยู่ไหนอยากไปเบิ่งอยู่ที่นี่ ก็ ประชุมประจำเดือนเนาะค่ะเนาะ ประชุมประจำเดือนอสม ก็เลยบ่ได้บ่ได้ไปเพราะว่า กลับมากับ ขานไปแดดฮ้อนเพิ่นว่าเนาะก็สวยงามจะเห็นเห็นเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเพิ่น อ่านถ่ายมาเนาะ ลงมาก็มีแต่ผู้สวยๆนางรำกะ สี่ร้อยชีวิตเนาะโอ้งาน ดอกจานนะคะ ดอกจานอำเภอสนมเนาะอืม ก็สิเป็นเป็นเป็นงานงานประจำของเพิ่นนะคะทุกปีทุกปี อาจจะมี หมอลำเนาะหมอลำมื้อใดบุนี่อืม หมอลำมื้อใดบุนี่อ่า ปีที่แล้วลุงทิพย์ก็ได้ไปเบิ่งหมอลำอยู่นะคะ อืม ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวคุยได้จ้ะเด้อ ดอกจานบานแล้วที่ท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยต้น ดอกจานหวาน ใจลงไปเขาป่าเขาดงไปแล้วเนาะ โอ้แม่ ดอกจานยามแลงเบ่งบานแดงจึงคืงเจ้าลืมแล้วบ่ ต้มเบือง เจ้าลืมแล้วหนึ่ง ผักหวานว้าช่วงจาน ดอกจานกับสีบ้านหลายนะคะดอกจานดอกสะเบงดอกพยอมเนาะเออช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะอ๋อที่แน่ๆนะคะ ดอกผักติ๋วกำลังบานเด้อ กำลังเป็นดอกสีขาวๆเต็มเลยเนาะก็สิ หลายคนบางหูก็อู้คือดอกซากุระเมืองไทยก็ว่าไปเนาะแล้วแต่เนาะอืม ผักติ๋วผักหวานกำลังแตกยอด ฤดูคิดฮอดก็ปกคลุมดวงใจ เป็นสิเลอคือเงียบไปนานแท้อ้าย โทรหาก็บ่รับสาย ย้านอ้ายบ่คือเก่า ข้อความเหงาเหงา ส่งถึงผู้อยู่ทางพุ้น ถ้างานบ่วุ่นโทรส่งข่าวใจแน่เด้อจักคราว ถักเสื้อไหมพรม รออ้ายไว้ใส่หน้าหนาว กี่คืนที่ฟ้าห่มดาว นั่งเหงาสบตาหน้าจอ ข้อยร้องเพลง เดี๋ยวนี้ข้อยร้องเพลงไปข้อยก็ร้องบ่ค่อยจบเด้พี่น้อง อื้อ ร้องเข้าป่าเข้าดงไป เออ พอเราขึ้นเวทีนี่ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม คนอยู่ทางนั้นคิดถึงกันบ้างแน่บ่น้อ ฮู้บ่รุ่งทิพย์เฝ้ารอ เพื่อขอกำลังแรงใจ ขึ้นเวทีทุกครั้ง บ่ฮู้จักเป็นจั่งใด ต้องการกำลังแรงใจ จากใจเพื่อนเพื่อนทุกคน
บ่ติดบ่ติด
นั่น อย่าเลิก อย่าเลิก อย่าเลิก
เขามันสิกวางมัน
<laughs>
ยังบ่ถนัดด้านตก
คุณแม่มาแต่เฮือนหมู่ เอ้ย บักอย่างฟ้าว เอ้ย จะฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้เดะ ออกไปเล่นอยู่ทางนอกดีกว่า ไม่ไหว อ่ะ อีก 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 อีกจักสี่นาทีค่อยลง ใกล้แล้วล่ะนะคะ โอ้ เก็บดีกว่า ไม่ไหว ไม่ไหว ร้อน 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 ออกไปข้างนอกดีกว่า เอ้ย บ้านพี่น้องเป็นจั่งใด ร้อนคือทางนี้บ่ โอ๊ย บ่อยากสิพาก ร้อน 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 ร้อนไหม ร้อนมากมากเลย ร้อน นอนเปลดีกว่า อบอ้าว อบอ้าว นอนเปลดีกว่า นั่งเปลดีกว่า <laughs> ชีวิตของเราคือการนั่งเปล เฮ้ย ร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อน อาอยู่ข้างนอกก็พอมีลมโกกอยู่เนาะ ไปอยู่ร่มไม้ได้จั่งใดเนาะ บ่มีร่มไม้ให้อยู่ สิไปหาโดดน้ำเล่นน้ำอยู่ทางใดเนาะ เจ้าว่า เฮ้ย ลงมาพอมีแรงแหน่จักหน่อย เออ พอมีแฮงแหน่จักหน่อยเนาะ อีกสามนาทีจ้ะ สามนาทีก็มีแฮง ร้อนคักร้อนแน่ร้อนแต๊ร้อนว่าเนาะ เฮ้ย จั่งใดเจ้าเอ้ย โอ้ คัก อู้ นั่งหาไว้กันเบิ่งเด้อบัดนี้ เจ้าว่า เออ สองนาที สองนาที ร้อนร้อน แม่นบ่าวแอ้ แบบว่าร้อนร้อนจักพี่สิว่าแนวใดบ่าวเอ้ เออ บ่มีฮอดหม้องสิซนเจ้าว่าเนาะ บัดนี้อากาศก็เปลี่ยน <coughs> อากาศก็เปลี่ยน <coughs> แบบกลางคืน กลางคืนอากาศเย็นไหม กลางคืนอากาศเย็น บัดนี้กลางวันอากาศร้อน เออ อากาศ อากาศร้อนแรง ร้อน เออ ร้อนคักร้อนแน่ <coughs> เป็นจั่งใดบ้านเจ้าร้อนบ่ เฮ็ดงานอยู่ในร่มรึตากแดดเฮ็ด เออ อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาที พี่สิใช้เวลาบ่โดนดอกบ่าวเอ้ เพราะว่ารู้อยู่ว่าร้อนเนาะ ร้อนคักร้อนแน่ ว่าสิไปนอนเล่นอยู่ทุ่งนา ลูกพี่อยู่บ่ไหว แม่น ไปโลดบ่าวไปโลด ไปนอนเล่นอยู่ทุ่งนา ไปโดด ไปโดดน้ำเล่นอยู่สระ สระอยู่นาอยู่หยังพู้น อยู่หนองน้ำพู้น ไปขึ้น เอ่อ ต้นไม้กระโดดลงมาคือเราเป็นเด็กน้อยอะนะ มันจั่งเย็นเนาะ ร้อน ร้อนอีหลี ร้อน ร้อนคัก นั่นล่ะ ไปโดดน้ำต่วมต่วมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา น้ำห้วยน้ำหนองไปพู้น อืม หาปูหาปลาไปพู้น เออ สวัสดีค่ะ ตัวเอ็นบอก ตัวเอ็นมาสวัสดีแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ตัวเอ็นก็มาหัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เออ เพิ่นก็มาให้กำลังใจตลอดเนาะ คุณตัวเอ็นนี่เนาะ เออ เห็นเพิ่นหลายเที่ยวแล้ว อ่ะโบกมือบ๊ายบายเลยนะคะ อ่า ไปหาหน้าที่แล้วค่อยลงแล้วล่ะ ขอบคุณ thank you very much อ่า คุณตัวเอ็นนะคะ อ่า Welcome to รุ่งทิพย์ ชาแนล นะคะ ขอบคุณบ่าวเอนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านดวงตาสวรรค์ดวงตาหวานๆกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่อยู่ อ่า ในประเทศเราหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะทุกคู่ทุกคนนะคะ พ้อกันใหม่เด้อฮ้อนอยู่บ่ไหว อ่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะแม่เนาะ